ในบางครั้งนะคะ เราก็จะมีอาการเหนื่อย ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็คิดว่าถ้าเราได้พัก เราก็คงจะดีขึ้นนะคะ ร่างกายบางครั้งมันไม่ได้ต้องการพักเพิ่มจากอาการเหนื่อย แต่สิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยนั้นน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่มันอยู่ที่หัวใจของเรานะคะ สภาพของความรู้สึก ที่เรารู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกอึดอัด รู้สึกต้องถูกต้องอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่าเราจะต้องโอเคอยู่ตลอดเวลานะคะ รู้สึกว่าเราจะต้องต่อสู้ดิ้นรน จะต้องแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นคนดี เราแคร์คำตัดสินของคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลา ว่าเราดีพอไหม ว่าเราโอเคกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น โดยไม่ยอมให้ตัวเองอ่อนแอ ไม่ยอมให้ตัวเองถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่สู้ไม่ขยัน ต้องเก่งอยู่ตลอดเวลา เราต้องถูกยอมรับ ชื่นชม อยู่ตลอดเวลา นั่นคือเป็นอาการของความเหนื่อยสะสมทางใจ ไม่ใช่เหนื่อยจากร่างกาย สิ่งนี้สำคัญมากๆสำหรับผู้ที่ตื่นรู้แล้วก็เรากำลังเข้าสู่ยุคความถี่ใหม่ของโลกใบนี้ ที่หากเราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างที่เราเป็น ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะยอมให้ตัวเองอ่อนแอ ยอมให้ตัวเองร้องไห้ ยอมให้ตัวเองแพ้กับชีวิตไม่ต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง แต่แค่ยอมรับการเป็นตัวตนของตนเองในทุกๆด้าน ในทุกๆเรื่อง ในทุกๆเหตุการณ์ ในทุกๆสถานการณ์ แล้วไม่ต้องตัดสินตนเอง เราไม่ต้องดี เราไม่ต้องเป็นคนดี ในทุกๆอย่าง มันไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์ ไปซะทุกเรื่อง เราอ่อนแอได้ เราร้องไห้ได้ เราผิดพลาดได้ นี่คือความจริงของมนุษย์ที่เราถูก หล่อหลอมด้วยโปรแกรม ที่สร้าง ให้เป็นความเชื่อ มวลรวมร่วมกัน ว่าหากใครที่ขยันมากๆนะ ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมฟังร่างกาย ไม่ยอมอ่อนแอ ไม่ยอมพ่ายแพ้ให้ใครเห็น ฝืนความรู้สึกของตนเอง ไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจ กับความรู้สึกของตนเอง ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ในภาพลักษณ์ที่เพอร์เฟกต์ แต่ข้างในร้องไห้ ข้างในว่างเปล่า เราจะ ต้องเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนข้อมูล เปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ทั้งหมด กับความเชื่อเหล่านี้ เพราะนั่นมันคือหุ่นยนต์ <laughs> มนุษย์ มีความภาคภูมิใจในตัวเองได้ มีวันที่ประสบความสำเร็จได้ และมีวันที่อ่อนแอได้ มีวันที่ล้มเหลวได้ มีวันที่ยิ้มได้ มีวันที่ร้องไห้ได้ มีวันที่เก่งได้ มีวันที่แพ้ได้ นี่คือธรรมชาติ ของโลกที่เป็น คู่เป็นขั้ว duality นะคะ เป็น สิ่งตรงข้ามกัน นี่คือประสบการณ์ของ เราที่อยู่ในร่างมนุษย์ ที่เรา ต้องการมีประสบการณ์ ในรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรตัดสิน ว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด สิ่งไหนควร สิ่งไหนไม่ควร สิ่งไหนดี สิ่งไหนเลว สิ่งไหนบาป สิ่งไหนบุญ สิ่งไหนเป็นแสงสว่าง สิ่งไหนเป็นความมืดมน ไม่ได้ตัดสินว่า ความสว่าง ดีแล้วเราจะ เป็นความสว่างอย่างเดียว แล้วก็ผลักไส ด้านมืดของตนเอง ไม่เอาไม่ยอมรับ หมกเม็ด ทับถม ปิดบัง ซ่อนเร้น ไม่เปิดเผย ไม่ยอมรับ ซึ่งการใช้ชีวิตในรูปแบบนี้ มันจบแล้วนะคะ สำหรับ ยุค ที่เราเริ่มต้น ความถี่ ที่เป็นความถี่ที่สูงขึ้นนะคะ ของคลื่นพลังงานทั้งหมดในโลกนี้ เราต้องเปลี่ยนแปลงตนเอง ถึงแม้คุณไม่เปลี่ยน โลกจะบังคับให้คุณเปลี่ยนเอง สังคมจะบังคับให้คุณเปลี่ยนเอง ธรรมชาติจะทำให้คุณเปลี่ยนเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เพราะการที่ เราใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมนั้นน่ะ มันไม่ work อีกต่อไปแล้ว มันไม่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ใหม่ ของการเป็น ของโลกใบนี้ เพราะโลกใบนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิต หนึ่งสิ่ง ที่มีจิตสำนึกในการสร้างสรรค์เช่นเดียวกัน สังเกตได้นะคะ จากการเปลี่ยนแปลงในทุกๆวงการ ในทุกๆอาชีพ ทั้งโลกเลย ไม่ใช่แค่ในระดับประเทศหรือระดับปัจเจกบุคคล มันมีการ เปลี่ยนแปลง มีการรื้อถอน มีการเปิดโปง มีการเปิดเผย ความลับ ที่ซ่อนเร้นที่ปิดบัง สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ มันได้ถูกเปิดออก และความจริงต่างๆ ที่หมกเม็ดไว้ ที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้ ก็ได้ถูกเปิดออก แม้แต่เรื่องประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ประวัติศาสตร์โลก ประวัติศาสตร์ของสถานที่สำคัญ ประวัติศาสตร์ ของเรื่องราวของบุคคล จะถูกแก้ไขให้ถูกต้อง สิ่งไหนที่ถูกบิดเบือน จาก ขาวเป็นดำ จากดีเป็นเลว ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกจัดเรียงใหม่ จะถูกแก้ไขใหม่ ให้มัน ถูกต้องอยู่ในแนวที่ ตรงกับความจริง และมนุษย์เรานะคะ ก็ถูกอัปเกรดโดยกฎธรรมชาติ ที่ผู้ที่ตื่นรู้นะคะ เป็นกลุ่มคน เขาเรียกชนกลุ่มน้อยนะ ชนกลุ่มน้อยที่ตื่นขึ้นมา ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกใบนี้ ท่ามกลางความสับสนของข้อมูลในโลกยุคดิจิทัล ยุค AI ที่ข้อมูล ไม่รู้อันไหนจริง อันไหนเท็จ ไม่รู้อันไหนที่ มันเกิดจากความจริง ที่เป็น การ สร้างขึ้น จาก มนุษย์จากความจริงจากเรื่องราวจริงหรือ สร้างขึ้นจาก AI จากข้อมูลที่บิดเบือนณตอนนี้ มันเป็นโลกที่วุ่นวายมากๆซึ่ง ที่ ครูเคยพูดไปตั้งแต่ปี 2023 24 25 ว่าให้เราเตรียมพร้อมพลังงาน นี่เป็น เวลาแห่งการได้ใช้งานนั้นแล้วนะคะ ผู้ที่ยังไม่ตื่น ผู้ที่ยังไม่รู้ความจริง เขาจะ แยกแยะ ข้อมูลอันไหนจริงอันไหนเท็จอันไหนบิดเบือนไม่ออกเลย แต่สำหรับผู้ที่ตื่นแล้วรู้แล้วเนี่ย เราดูปลาดเดียวนะไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลต่างๆหรือว่าสื่อหลักในทีวี หรือ คำบอกเล่าคำสนทนาใดๆจากผู้คน เราจะสามารถแยกแยะ อันไหนจริงอันไหนเท็จ อันไหนคลื่นความถี่สูงอันไหนคลื่นความถี่ต่ำอันไหน มันสอดคล้องกับแก่นแท้ของเราอันไหนที่เราควรจะ หลีกเลี่ยง ที่ไม่อยากจะไป ดึงพลังงาน ความถี่ที่มันไม่สอดคล้องนั้นเข้ามาในชีวิต นี่คือ เป็นเวลาสำคัญนะ <laughs> เป็นเวลาสำคัญของคนตื่นรู้ที่เป็นแกนหลัก ที่เป็นเสาหลัก ในการยึดคลื่นความถี่สูง ในการเป็นธรรมชาติของการเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตอย่างมนุษย์จริงๆโดยที่เราไม่ใช่ติดดี ไม่ใช่ยอมรับตัวตนของเราเฉพาะในด้านดี แต่เรายอมรับตัวตนของเรา อย่างเป็นธรรมชาติของเราทั้งด้านดีและเลวทั้งด้านดีและไม่ดี ทั้งด้านดีและแย่ เรายอมรับได้หมดเลย แล้วเราก็ไม่ตัดสินตัวเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนั้นน่ะ มันเป็นเพียงประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้ ฉากละคร ทุกบททุกตอนที่เรามีประสบการณ์ มันเป็นเพียง เกมแห่งความรู้สึก เพราะมนุษย์มีคุณสมบัติพิเศษคือ ประสาทสัมผัสทั้ง5ที่มันตอบสนองด้วยอารมณ์และความรู้สึก เพราะฉะนั้นแกนหลักๆเลยของการมีชีวิตเป็นมนุษย์ คือเราต้องการมารับความรู้สึก ซึ่งหากเรารู้ความจริงข้อนี้นะคะ ความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้น ทางกาย ทางร่างกายของ มนุษย์ ผู้นี้ ใน อาณาจักรนี้ในมิตินี้ในโลกใบนี้ ที่เป็นกายเป็นความรู้สึก มันไม่ใช่ความจริงหนึ่งเดียวที่เป็นสัจธรรม คำว่าสัจธรรมคำว่าความจริงหนึ่งเดียว คือมันจะเป็นนิรันดร์มันจะติดตัวเราไป ในทุกๆมิติทุกอาณาจักรทุกๆสถานะ ไม่ว่าเราจะเป็นของแข็งของเหลว ก๊าซพลังงาน หรือแค่ความตระหนักรู้มันจะอยู่กับเราในทุกๆที่นั่นคือสัจธรรม แต่อารมณ์ความรู้สึกนี้มันแสดงมันอยู่ได้มันเป็นอยู่ดำรงอยู่ แค่มิติทางกายภาพ ของอาณาจักรนี้อาณาจักรทางกายภาพที่เป็นโลกมนุษย์นี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ใช่ความจริงแก่นแท้ของเรา เรามาเพื่อที่จะเรียนรู้ความรู้สึกนี้เท่านั้น หากเราเข้าใจตรงนี้ มันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้ ไม่ต้องอิน ไม่ต้องอินกับ เรื่องราวไม่ต้องอินกับ คำตัดสินไม่ต้องอินกับการที่เราจะต้อง แคร์ความรู้สึกของ ทุกๆคน ผู้อื่นทุกๆคน มีคนเดียวที่เราไม่เคยแคร์เลยคือความรู้สึกของตนเอง เพราะกลัวโดนตัดสิน กลัวโดนนินทา กลัวโดนประณาม กลัวโดนตำหนิ กลัวว่าจะไม่ดีพอสำหรับผู้อื่น แต่เราไม่เคย อยู่และเป็น ชีวิตของเราจริงๆตัวตนของเราจริงๆ ความรู้สึกของเราจริงๆที่ซื่อสัตย์ กับทุกๆการเป็นของเรา เราไม่เคยกลับเข้าสู่ การเคารพตนเองอย่างแท้จริง นี่คือยุคของการพลิกขั้ว ในวิถีชีวิตที่จะต้อง มีการเปลี่ยนรูปแบบ ในการดำเนินชีวิต เปลี่ยนความเชื่อใหม่ทั้งหมด ที่เราจะต้อง ใช้ตนเองเป็นที่ตั้ง มีจุดยืนเป็นของตนเองเป็นตัวของตัวเองรักตัวเองซื่อสัตย์เคารพให้เกียรติตนเองอย่างแท้จริง เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วคุณค่าที่เป็นแก่นแท้ของเรานั้น มันสามารถนำมาสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ให้บังเกิดขึ้นในโลกกายภาพของมนุษย์คนนี้ คุณค่าที่เป็นแก่นแท้ที่เราเห็นนั้นน่ะ มันสามารถนำมาสร้างเป็นอาชีพ นำมาสร้างเป็นงาน นำเสนอนำแสดง แสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา ศักยภาพ ความหลงใหล ความชื่นชอบ สิ่งที่เราสามารถทำได้ สิ่งที่เรามีความสุขกับการที่ได้ทำ สิ่งที่เราอยากจะสร้างสรรค์ ในโลกกายภาพนี้ เราสามารถนำสิ่งเหล่านั้นน่ะออกมาสร้างสรรค์ แล้วก็แสดงออก เพื่อที่จะนำมาเป็นประโยชน์สำหรับตนเองและผู้อื่นได้ มันก็นำมาซึ่งพลังงานต่างตอบแทน ที่โลกมนุษย์ใช้เงิน ที่เป็นพลังงานต่างตอบแทน โดยที่เราไม่ฝืนการเป็นตนเอง ไม่ฝืนการแสดงออก ไม่เฟก ไม่ต้องสร้างภาพ ทุกวันนี้นะคะ หากว่าใครสร้างภาพ ใครเฟกเยอะๆเนี่ย อยู่ไม่ค่อยรอด โดยเฉพาะตอนนี้มันเป็นยุคดิจิตอล ยุค AI ยุค มีเดีย โซเชียลมีเดีย ที่มันไวมากๆนะ <laughs> สื่อสารกันอย่างรวดเร็ว และไม่มีความลับอีกต่อไปในโลกใบนี้ อะไรที่ไม่จริง อะไรที่เฟก อะไรที่สร้างภาพ มันจะถูกเปิดโปงเปิดเผย อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเรารู้แบบนี้แล้วอะค่ะ สิ่งที่เราจะลงดินมากที่สุด ลงร่างมากที่สุด จากการตื่นรู้ที่เราลอยๆมา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรานำปัญญาเหล่านั้นนะคะ ลงมาในร่างนี้ ลงมาใช้ในร่างมนุษย์นี้ แล้วก็สร้างสรรค์ แล้วก็ใช้ชีวิตของร่างมนุษย์นี้อย่างเข้าใจ อย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณเข้าใจสิ่งที่ครูกำลังจะสื่อสารนี้ ที่สื่อสารในคลิปนี้ ชีวิตมันใช้ง่ายมากๆ เราไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องต่อสู้กับใครเลย ไม่ต้องเปรียบเทียบใครทั้งสิ้น ไม่ต้องแข่งขันการตลาด marketing แข่งขันการขาย แข่งขันการสร้างภาพ สร้างแบรนด์ สร้างตัวตน สร้างใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่เป็นตนเอง เป็นตนเองอย่างแท้จริง แสดงออกถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของตนเองออกมา ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตนเองในทุกการกระทำ ในทุกการตัดสินใจ อยู่กับปัจจุบันขณะมีสติ แล้วชีวิตจะจัดสรรจัดเรียงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เข้าร่องเข้ารอย ตามความถี่ของการเป็นของเรา ความถี่ของการเป็นของเราก็คือเราใช้ชีวิตที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตนเอง ไม่ตัดสิน ไม่รู้สึกผิดรู้สึกแย่กับตัวเอง ไม่โทษตัวเองอะค่ะ กลับมารักตัวเองได้แล้ว กลับมาเห็นคุณค่าในตนเองได้แล้ว กลับมาเข้าร่างมนุษย์ได้แล้ว แล้วใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ที่เข้าใจ อย่างมนุษย์ที่ตื่นแล้วรู้แล้ว อย่างมนุษย์ที่ใช้ความจริงแก่นแท้ของตนเองนำทาง ใช้ความรู้สึกสัญชาตญาณของตนเอง ตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตของตนเอง ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่ตรรกะ ไม่ใช่คำแนะนำของใคร ไม่ใช่ข้อมูลอ้างอิงจากภายนอก ไม่ใช่สื่อกระแส ใดๆที่บอกว่าอาชีพนั้นดี วิถีชีวิตนี้ เลิศ แบบนั้นดี แบบนี้ถูก เราจะไม่สนใจ ไม่เชื่อใครทั้งสิ้น นอกจากฟังสัญชาตญาณของตนเอง และดำรงอยู่ด้วยการเป็นตัวตนที่แท้จริง เป็นแก่นแท้ของเราจริงๆ ในโลกยุคนี้ แล้วมันจะช่วยให้เราเนี่ย ผ่านพ้นวิกฤต ผ่านพ้น สิ่งที่จะมาล่อหลอกล่อลวงเรา ให้เราได้กลายเป็นสิ่งอื่น ที่ไม่ใช่ตัวตนมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณ และมีอิสรภาพ 100% สิ่งนี้สำคัญมากๆนะคะ สำหรับมนุษยชาติ ณ ปี 2026 เริ่มปีนี้ยังไม่จบเดือนมกรา การที่เราฝึกที่จะเป็นตัวเอง ที่เชื่อมั่นและศรัทธาในความเป็นตัวเอง สามารถเชื่อมต่อมิติต่างๆของตนเองได้ในระดับความถี่ที่แตกต่างกันที่สูงขึ้น ที่สามารถเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ที่สูงขึ้นของตนเองได้ นี่คือความสามารถของมนุษย์โดยแท้ ที่หาอื่นใดเสมอเหมือนมิได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หากว่า อะไรจะเกิดขึ้นภายในปี 2030 2030 นะคะ จะมีโฆษณาชวนเชื่อ จะมีสิ่งต่างๆมาหลอกล่อ ให้เรา ได้ใช้เทคโนโลยีได้ใช้ AI แทนศักยภาพที่แท้จริง ของมนุษย์ เราจะไม่หลง เราจะ รอดจาก เงื่อนไขการใช้ชีวิต ตามแบบ ตามระบบ ที่มี การโปรแกรม ในอีกรูปแบบหนึ่ง ของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสาน กับร่างมนุษย์นี้ หากว่าวันนั้นมาถึงแล้วเราไม่รู้ทันเราไม่ฝึกใช้ ชีวิตที่เชื่อมั่นวางใจในตน ไม่พึ่งพาสิ่งอื่น ไม่ พึ่งพาหรือพึ่งพิงสิ่งภายนอกแต่เชื่อมั่นวางใจศรัทธา ในตน เชื่อสัญชาตญาณในตน เชื่อมต่อตนเองได้ สิ่งนี้เป็นเกราะป้องกันให้เราไม่หลง ไปกับ สื่อต่างๆที่ หอมหวาน กับเรื่องเทคโนโลยีกับเรื่อง AI ที่มันจะมาแทนที่ ความสามารถที่แท้จริงของมนุษย์ และวันนั้นมาถึงและเมื่อวันนั้นมาถึง เราจะไม่สามารถเชื่อมต่อจิตวิญญาณ เชื่อมต่อมิติอื่นๆ ที่เป็นความสามารถที่แท้จริงของมนุษย์ได้ เพราะเราได้ ยอมรับจาก ฟรีวิลของเรา จากเจตจำนงเสรีของเราแล้วว่าเราต้องการ ที่จะผสมผสาน ตนเองร่างนี้กับเทคโนโลยีไปเรียบร้อยแล้ว วันนั้นจะสายไปนะคะเราจะไม่สามารถกลับคืนสู่ สถานะหรือว่าการเป็นมนุษย์ที่แท้จริงมนุษย์ที่ มีความสามารถในการเชื่อมต่อหลากหลายมิติมนุษย์ที่สามารถมีศักยภาพเหนือ และสูงกว่าเทคโนโลยีซะอีกซึ่ง สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยถูกสอนเราไม่เคยถูกให้รู้เราก็เลยคิดว่าเทคโนโลยีมันเก่งกว่า มันเหนือกว่ามันสูงกว่า เราก็เลยคล้อยตาม และไม่ยอมใช้ศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง ไม่เชื่อมั่น กับความสามารถของตนเอง ด้วยความกลัวของเรา กลัวไม่ทันกระแส กลัวตกเทรน กลัวโลเทค กลัวไม่ทันเพื่อนใดๆ มันทำให้เรามีความกลัวในการที่จะเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะ ฝากไว้แบบเน้นย้ำมากๆ ในเรื่องของการฝึกใช้ศักยภาพของตนเอง ฝึกเชื่อมต่อตัวตนภายใน โดยความสงบเงียบ มีสติ มันก็คือการนั่งหลับตา ไม่ใช่แค่ทำสมาธิ แต่เป็นความเงียบ ความสงบ ความอยู่กับตนเอง ความเชื่อมต่อ ทุกคนทำได้ แค่ลงมือ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนะคะ ของ AI ของเทคโนโลยีไปได้ และเรานี่แหละจะใช้ AI จะใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่บูชามัน ด้วยความเป็นตัวของตัวเอง หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะกระตุ้นเตือน ผู้ตื่นรู้ว่า มันมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำไมเราถึงต้องตื่นในยุคนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะ ก็จะได้ใช้ชีวิตตามศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่เป็นตัวของตัวเองได้ 100% ในทุกๆพื้นที่ ในทุกๆด้าน ในทุกๆลมหายใจการใช้ชีวิต ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณเงินทุกจำนวน เงินทุกสกุล เจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ